สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับเจอกันเหมือนเดิมครับกับช่องทางบอลนะครับแล้วนำหน้าที่โดยผมสน FM99 นะครับก็วันนี้มาวิเคราะห์ฟุตบอลวันพุธนะครับที่ 25 มกราคมก็จัดกันเน้นๆเหมือนเดิม 3 คู่มีทั้งเกมคาราบาวคัพหรือลีกคัพอังกฤษนะน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์เจอแมนยูแล้วก็บุนเดสลีกานี่ก็มีทีมใหญ่อย่างดอร์ทมุนด์แล้วก็ทางด้านกลัดบัคเตะนะครับดังนั้นก็วิเคราะห์กันไปเน้นๆ3คู่แต่ก่อนอื่นนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่องเรานะชื่อช่องว่าทางบอลนะครับทั้งใน Facebook ทั้งใน YouTube และใน TikTok ฝากด้วยนะครับก็รับหน้าที่ดูแลโดยผมสนนะครับจะมีคอนเทนต์ดีๆโดยเฉพาะการวิเคราะห์บอลเนี่ยมาเสิร์ฟทุกวันฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับรวมถึงใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ
รับทรรศนะฟุตบอลแบบจัดเต็ม @tb89
ฟุตบอลวันนี้3คู่ครับเกมเวลาตี 3นะ น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์นะครับเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่นี้เนี่ยโอ้เล่นกัน2เลกก็จริงนะครับและฟอเรสต์ช่วงหลังฟอร์มดีขึ้นด้วยการเสมอบอร์นมัธ 1-1 แล้วก็มีชนะเลสเตอร์ 2-0 ส่วนแมนยูเนี่ยสลุดมา2นัดนะครับไปเสมอพาเลซ 1-1 แล้วก็แพ้อาร์เซนอลช่วงนาที 90 เลยแพ้ไป 2-3 เพราะนั้นวันนี้เนี่ยผมว่าแมนยูต้องเรียกโมเมนตัมนะแล้วก็อาจจะ rotation ไม่เยอะนะครับต้องจัดชุดที่ค่อนข้างใหญ่มาเจอฟอเรสต์เพราะว่าช่วงหลังฟอเรสต์ก็ฟอร์มดีแต่ล่าสุดเนี่ยคู่นี้เจอกันมานะครับก็เป็นแมนยูชนะได้หมดเลยนะครับ5ครั้งหลังสุด นัดที่แล้วเนี่ยเจอกันช่วงเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับแมนยูก็ชนะได้ 3-0 เพราะฉะนั้นผมว่าวันนี้แมนยูเหนือกว่านะครับแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะบุกมาชนะฟอเรสต์ได้ก็น่าใช้พวกกำลังหลักชุดเดิมๆนะครับมาคัสแรชฟอร์ดพวกทางด้านนักเตะอย่างวาลเวกฮอสนะครับส่วนมาร์คซิยาวเกมนี้ยังเจ็บก็น่าจะเป็นชุดเดิมนะครับคู่นี้เชียร์แมนยูนะครับน่าจะเป็นทีเด็ดวันนี้แล้วก็น่าชนะฟอเรสต์ได้เชียร์แมนยูไนเต็ดนะครับส่วนอีก2คู่เนี่ยไปดูที่บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเกมเวลาเที่ยงคืนครึ่งไมนซ์เจอดอร์ทมุนด์ คู่นี้เนี่ยดอร์ทมุนด์นัดที่แล้วชนะแบบหืดจับนะครับเฉือนชนะเอาก์สบวร์กไป 4-3 ก็เกมรุกก็ดีแต่เกมรับยังเป็นปัญหานะครับส่วนไมนซ์เนี่ยนัดที่แล้วเสมอกับสตุ๊ตการ์ท 1-1 ก็วันนี้ไมนซ์ได้เล่นในบ้านนะครับและช่วงหลังไมนซ์เนี่ยเป็นทีมที่มักจะปราบดอร์ทมุนด์ได้นะก็ ฟอร์มในบ้านของไมนซ์ก็ถือว่าแพ้ยากนะครับชนะ1เสมอ2แล้วก็แพ้แค่2เกมส่วนดอร์ทมุนด์เนี่ยนอกบ้านก็มีสะดุดแพ้กลัดบัคมาแล้วนะครับ2-4 เกมนอกบ้านยังไม่มีปัญหาโดยเฉพาะเกมรับเนี่ยไม่ดีเลยนะครับคู่นี้เชียร์ไมนซ์นะครับดอร์ทมุนด์เนี่ยต้องชนะผมเชื่อว่ายากน่าจะเสมอเป็นอย่างน้อยนะครับสำหรับไมนซ์แล้วก็มีสิทธิ์ชนะได้เลยคู่นี้เชียร์ไมนซ์นะครับส่วนอีกคู่นึงครับเกมเวลา 2:30 เอาก์สบวร์กเจอกลัดบัคคู่นี้เนี่ยเอาก์สบวร์กนัดที่แล้วเล่นอย่างดีเลยนะครับไปแพ้ดอร์ทมุนด์ก็จริงแต่แพ้แค่3-4 เกือบตีเสมอได้ด้วยส่วนกลัดบัคเนี่ยนัดที่แล้วโคตรแย่นะครับแพ้คาบ้านกับเลเวอร์ไป2-3 เพราะนั้นวันนี้เนี่ย คือถ้ากลัดบัคในบ้านผมว่าซื้อได้นะเป็นทีมที่เล่นในบ้านดีแต่นอกบ้านยังไม่ค่อยดีนะครับวันนี้ผมว่าเอาก์สบวร์กไม่แพ้แล้วก็น่าจะมี1แต้มเป็นอย่างน้อยนะครับคู่นี้เชียร์เอาก์สบวร์กนะครับเพราะฉะนั้น3คู่วันนี้เนี่ยชอบที่แมนยูไนเต็ดในคาราบาวคัพนะครับแล้วก็บอลบุนเดสลีกาเยอรมันเชียร์ไปที่ไมนซ์แล้วก็เอาก์สบวร์กนะครับเอาวันนี้ฝากไว้3ทีมนะแล้วก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดติดตามช่องเราด้วยนะครับชื่อช่องว่าทางบอลนะฮะวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ
รับทรรศนะฟุตบอลแบบจัดเต็ม @tb89